ไปข้างหน้า ดีครับ
เอาออกไปอย่าเอา
ร้อนแล้วล่ะสิ
อันนี้คือ acting fitness ข้างหลัง
ไปหลังบ้างดี เอาหลังลงไปนะ ดีครับ
ร้อนแล้วถอด
เห็นไหมเดี๋ยวเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
นะ
อ่ะทีนี้เป็นซ้ายหน้าขวาหลังนะหมุนนะ ไป
อกนะ
ควงเลยควง ควงอ่ะฝากดูหน่อยใครทำได้ไม่ได้กลับ
ไหนลอง flow นี้ลอง
ร่างกาย
เร็วหน่อยเร็วขึ้น
flow อ่ะ flow ดี
อันนี้ยัง
flow ไป นี่เป็นการฝึก
เออ
separate นะคะ ร่างกาย
อ่ะต่อไป สะโพกนะย่อขาลงเล็กน้อย
สะโพก ยกขาลง
ย่อขา
ซ้าย
อันนี้สนุก
ซ้าย ซ้าย ซ้าย
ขาลูก
ซ้าย
ไปทั้งอันนี้
ซ้าย ขวา
ไม่ใช่เอวลูก
เออ
วันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับแยกส่วนไม่ออก
ขา
ขวา
ขวา
ขา
อ่ะท่านี้เลิศก็หน้า
ย่อหลังซ้ายเอาสะโพกไป
อ่า
หน้า หน้า
เย้
หน้า หน้า
อ่า
อ่าอิดเปรี้ยว หน้าอาหลังเตรียมตัว
ได้ไหมคุณแจซอน
เดี๋ยวรอเพลง รอเพลง
ดี
มีเพลงปะมีเพลงปะ
แอนได้ไหม แอนได้ไหมลูก ได้ไหนไหนดู ไหนไหนขอ
ได้ไหมได้ไหม
ขอเช็คท่าเมื่อกี้อีกทีหนึ่งทีละคนขอเสียงเบานิดนึง เริ่มจากอีก
หน้า หน้า
อ้าว
อ่ะทำเลยสองคนที่สอง
อ้าวอ้าว
คนที่สองเออ สาม
อันนี้
เออ
เกือบได้
เออโอ้ยังไม่ขึ้นขึ้นอีก
ไม่ต้องเอามือมาหลอกครูเอา สะโพ
เขาจะไปอินเดียเขามีขึ้น
ก
ขึ้นขึ้น
อ่าดูครูซอลูก
อ่ะ เอ
เออ
อ เออ เอ
อ่า
อ
แอนแอนอย่าเอาพุงลูก
ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่ออย่างงี้ไม่ต้องย่อ
ไม่ต้องย่อลูกไม่ต้องย่อ
ไปแค่นี้ไปแค่นี้ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อ ย่อขาเล็กน้อยแต่ไม่ได้ย่อขึ้นย่อลง
แอน แอนลูกขา ขา
แอนไม่ต้องถนอมเป้าลูกสามารถยืดได้เออ ไปขึ้นขึ้นขึ้นเออแทบบี้ เอ
อ่าใช่
อ อ้าว
ท่านี้
นี่
เออเยอะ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 หน่อย เยอะไปแล้ว
เนวเต้เนวเต้เนวเต้
เดี๋ยวตีลูก หน้ามีสมาธิมองมามองมาตรงๆ
อ่ะนุกนี้เออนุกนี้เออนุกนี้เออ
ถูก
อ่ะทีนี้มาต่อเปิดเพลงลาย อ่ะเมื่อกี้ข้างหน้าซ้ายขวาไปแล้วใช่ป่ะทีข้างหลังนะข้างหลังนะ ไปข้างหลังข้างหลัง
ทำได้เปล่า
หลัง หลังหลังหลัง
ขอดู
ทีนี้เป็น ซ้ายหน้าขวาหลังซ้าย เป็นจังหวะกัน
ไปตรงนี้อย่าไปลูกเออไปแค่นี้
อ่ะทีนี้เป็นขวาหน้าซ้ายหลังนะขวาหน้าซ้ายหลังขวาหน้า
ถูก
ควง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  ควงกราบพร้อมกราบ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 ท่อนบนนิ่งๆท่อนบนนิ่งๆท่อนบนไม่ขยับ กราบ
เออได้ละ
อ่ะทีนี้เขียนเลขแปดเขียนเลขแปดเขียนเลขแปด
เขียน
เขียนเลขแปด เขียนเลขแปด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 อะไรทีละคนแปด
อ้อ
แปด เออแปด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  อันนี้แปดไทยเหรอ อ่ะแปด อ่าแปด อ่าแปด อ่าแปด
อันนี้
อ่าแปด เออ
ได้ได้
เลิศมากเลิศเลิศแปด อ่าแปด
เยอะ
แปดแปดที่แปด เอามาแปดแปด อ่าแปด อ่า อ่าทีนี้ขาบ้างขา อ่ายืดขึ้นยืดวางยืด
ยืด
วางยืดสุด
ยืดให้สุดนะคะ
ยืด
เออ
ยืดขึ้น
เออ
อ่าทีนี้มาเป็นอย่างนี้นะย่อเหมือนเดิม ย่อเยงยืดแล้ววางอ่ะ
ย่อเยงยืดแล้ววาง ย่อเยงยืดแล้ว
ทีนี้เหยียกนับสิบนะเอาใหม่นะย่อไว้ เยงนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยืดขึ้น
หนึ่ง
วางโอเค ไอทีนะย่อ เยง นับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขึ้น วางอาสลัดขาหน่อย อ่านี้ทั้งตัวนะ อ่ะกระโดดจ้ำนะสามสิบครั้งไปหนึ่งสอง
ค่ะ control นะ control
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด โอเคทุกคนนอนลง นอนหงาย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 
เสื้อถอดไหมอ่ะ
นอนหงาย ทีนี้นะเขาบอกว่าห้าหกเจ็ดแปดให้ยกตัวขึ้นอย่างนี้นะ
แฮปปี้เถิบไปไหน ตัวเอง
ให้ยกตัวขึ้นแบบนี้นะ
เถิบไปนี่ลูก
อ่ะเดี๋ยวครูจะนับหนึ่งถึงสิบนะ
เถิบขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตานี้เออ
ค้างไว้ห้ามเอาลงขาตึงนะขาตึง ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลง พร้อม
เป็นไง
หนึ่งสองสามขึ้นหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลง
พี่กอง
ขาตึงแขนตึง ให้จินตนาการเหมือนจะเอามือไปจับขานะ พร้อมนะขึ้นอีกทีนึงนะหนึ่งสองสามขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลง อ่ะนอนคว่ำทีนี้เราจะมาบินกัน
ซูเปอร์แมน
บินนะเป็นซูเปอร์แมนนะซูเปอร์แมนนะ ส่วนที่ติดพื้นได้คือแค่ตรงหน้าท้องนะ โอเคนะห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาลง พร้อมพร้อมนะพักก่อน
ให้สั่น
ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ ลงทีนี้เอามือเอื้อมไปจับขาตัวเอง จับข้อเท้าไว้ อ่ะทีนี้พอห้าหกเจ็ดแปดขึ้นเอาตัวให้ตัวลอยเลยนะ พร้อมนะห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออหน้าหน้า
ลง เอาลงเอาลง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง พร้อมนะห้าหกเจ็ดแปดขึ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
แฮปปี้ไหวเปล่า
หนึ่งสองสามขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค
โอ้โห
อ่ะ อ่ะยืดนอนนอนยืดหน่อยขยับขยับเส้นหน่อยขยับเส้นขยับขา
สะบัดสะบัด
โอ้
ทุกส่วน ย่อยย่อย
ย่อย
สะบัดครับสะบัดสะบัดทุกส่วน
ตอนนี้หายใจลูก หายใจออก
ครูกบสอนแล้วใช่ไหมหายใจเข้าเป็นไง
หายใจเข้า
หายใจเข้าท้อง ป่อง หายใจออกท้องแฟบ
แบบอ่ะเข้า ออกให้เป่าด้วยนะ
ตอนนี้ปราณเราดีมาก ตอนที่เหนื่อยๆเข้า
อ่ะทำไปเรื่อยทำเองทำเองของใคร
ออก เข้า ออก
ใครไม่รู้อยู่ข้างนอกได้ยินนี่ถือว่าหยาบนะเข้าออกเข้าออก
โฟกัสโฟกัสครับหาโฟกัส
โอเค เป็นไง
relax ยัง relax ยัง
นะคะ
กิจบอกว่าได้อีก
ยังไม่เหนื่อย
ได้อีก
ยังไม่เหนื่อย
ยังฟิตอยู่
เบื้องต้นนะคะ วันนี้เอาบอกๆก่อนเนาะอิ่มด้วย
ทุกครั้งเราจะมีการ warm แบบนี้นะครับ เราเรียกว่าการ isolation คือการแยกส่วน แต่นี่ยังไม่ครบยังไม่ละเอียดนะ
อืม
เดี๋ยวครั้งต่อไปมันเจาะเราจะทำละเอียด
รายละเอียด
อืมลูกจะเห็นคำว่า I isolate มันแปลว่าอยู่เดี่ยวๆ เดี๋ยวเราจะทำอวัยวะแต่ละส่วนของเรา คือร่างกายเราคือเครื่องมือใช่ไหมลูก มือ เนี่ย มือทำอะไรได้บ้าง นะทำได้แค่นี้ไหมหรือว่าทำอะไรได้อีก เดี๋ยวเราจะมา isolation กันนะคะ <laughs> อะไร เกิดอะไรขึ้นในก๊อกน้ำ
อ๋
<laughs>
อ๋
อ
อ๋อ
อ
เขามีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น
เอ่ อ
บ้านไฮโซนะ เออบ้านเราขวดอย่างนี้
ไม่แต่เขาเป็นรุ่นเก่านะเขายังเปิดอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่ะต่อครับ
อ่ะ
มีเบรกมีเบรก
ขอขอทำ isolation นิดๆหน่อยๆนะคะพองามลองเราเริ่มลอง isolation มือ นิ้วโทษนิ้วนิ้วเราทำอะไรได้บ้างลูกไม่ต้องดูเพื่อน
นิ้วทำอะไรได้อีก
ไม่ต้อง เราลองหาวิธีการที่นิ้ว
หาว่านิ้วเราทำอะไรได้บ้าง
เออ ตอบหยิบ ไม่ต้องตอบลูกแอคเลย
ของใครของมันอยากทำอะไรทำ
<laughs> อยากทำอะไรทำ พยายามอย่าทำท่า <laughs> อย่าทำท่าบางอย่าง
นิ้วนิ้วลุกนิ้วนิ้วนิ้วก่อนนิ้วนิ้วนิ้วเอาแค่นิ้ว
นิ้วเท่านั้นนะลูกนะเออ เราลองค้นค้นทดลองหานิ้วเราทำอะไรได้มั่ง
หาไปเรื่อยๆนะครับหาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนลองดูว่าทำอะไรบ้าง
เออ น่าสนใจดี
ทำอะไรได้อีก
ขายอะไรครับเฮีย <laughs> เรียกลูกค้า
เรียกขายของ
อ่ะทีนี้ แล้วถ้าเรามาเป็นทั้งแขนเราอะลูก แขนเราทำอะไรได้มั่ง เออ ลองหาท่าใหม่ๆที่แขนเราจะทำได้ <laughs> อ่าฮะอ่าฮะ ดี
สวยจะว่ายน้ำ โดยเบสิกแล้วทุกคนจะว่ายน้ำ
<laughs> โอเค ถ้าเกิดเป็นทั้ง ตรงแถวเอวเราจะทำอะไรได้บ้าง อือฮึ
ฮูลาฮูป
เอวทำอะไรได้อีก เอว
เอวกับสะโพกไม่เหมือนกันนะเอวอยู่นี่นะแต่เอวครูอาจจะอยู่ตรงนี้จะไม่เหมือนกัน เอวอยู่ตรงนี้สะโพกคืออันนี้นะครับเวลาขยับสะโพกเห็นป่ะเราจะเป็นอย่างนี้แต่ขยับเอวมันจะเป็นอันใหญ่ถูกป่ะนี่คือเอว
อือหือ
ข้อใหญ่อยู่ตรงนี้
ครับ โอเคอีกอันหนึ่งขอเป็นตรงแถวบริเวณเข่า
เข่า
ทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้าง
เออ ดี
ของลูกนี้เป็นแนวลูกสาวกำนัน
หัวเข่าหัวเข่าหัวเข่า
ฉันเป็นลูกสาวกำนัน
เดี๋ยวไม่เห็นแท็บบี้อ่า
อ่า
แท็บบี้เริ่มไปเป็นลูกเป็ดแล้วนะลูกนะโอเค สานิสานิทำอะไรลูก
ตอนนี้เป็น ตอนนี้เมื่อกี้ทำแค่นี้เป็นเกา
มี
ทำอะไร
เจ็บเข่าอยู่
เป็นเกาเจ็บเข่า
สุดท้ายวันนี้ขอเป็นแถวข้อขาเนี่ยทำอะไรได้ไหมลูก เออเฮ้อโอ้โห
ก็
เกลียดมันมากเลยมดอืม ดี
ทำไปทำมาเป็นเอลวิส
โอเค อ่ะ ดี เดี๋ยวเราก็เริ่มต้นไว้แค่นี้ก่อนสำหรับ isolation ครูจะพยายามหาให้พวกเราได้ทำอะไรกับอวัยวะของเราทุกๆส่วนนะคะไหนทุกคนลองขยับ ตับสิลูก
ขยับตับ
<laughs> เราจะเข้าไปได้ไหมข้างใน
ขยับตับ
ข้างในไม่ได้นะ
แท้มันคืออะไร
<laughs> ตับไตไส้พุงไง โอเค ก็ฝากเอาไว้เรื่องของ isolation นะคะ จริงๆแล้วมันทำได้อีกเยอะมากมาย เดี๋ยว exercise ต่อไป เราจะให้พวกท่านเนี่ยทำอะไรที่ยังไม่ได้ทำสำหรับพวกเราเราอยากรู้จักท่านน่ะแต่ละคนนิดนึง เพราะฉะนั้นครูเก๋อยากอยากเห็นการแนะนำตัวของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ที่แสดง
ขอเล่นทางด้านนี้ ขอผู้ที่แสดงเล่นทางนี้
เล่นทางด้านนี้ ออเดียนผู้ชม
คนที่เหลือมานั่งนั่งดูครับ คนที่เหลือนั่งดู
นั่งดู ด้านนี้
นั่งดูเพื่อน
ท่าเดิมคืออะไรจำไม่ได้ท่าเดิมคืออะไร
ท่าอะไรก็ได้ ไม่จำไม่ได
กิด้กิดลูกเอาไอ้นี่ไปไว้ข้างหน้าใครจะใช้เก้าอี้ก็ได้นะคะ
ไม่เอาท่าออดิชั่น
โอเค ครูให้เก้าอี้ได้ตัวหนึ่งด้วยถ้าอยากใช้
ก็ ถ้าอยากใช้นะ
ถ้าไม่อยากใช้ก็ได้
ไม่ใช้ก็ได้
อือฮึครูอยากเห็นเราเดิน
เข้ามาอีกครับ เข้ามา เข้ามา เข้ามา
อยากเห็นเรา
กลางๆก็ได้
เราจะเดินเข้ามายังไงก็ได้นะคะ
มาดูเพื่อนเล่น
แล้วก็ไปอยู่ที่ตรงจุดที่เป็นเก้าอี้ตรงนั้น อยากเห็นเรา present ตัวเอง ในแบบของเราแต่ละคน จะมีชื่อมีอะไรนามสกุลสร้อยอะไรของเราก็ได้ แล้วก็พร้อมแล้วก็เดินไปที่ณเก้าอี้ตัวนั้นจุดจุดนั้น ไม่อาจจะพูดสมญาของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่
อยากพูดอะไรก็ได้
อยากให้เรารู้จักอะไร
เออ
อยากให้คนรู้จักอะไรในตัวเรา
อยากให้คนรู้จักอะไรในตัวเรา
อ่ะตอนนี้ทำท่าเหมือนจะลุก
ถ้างั้นซานีลุก
ตอนนี้
อ่ะพร้อม
เลย
อ่ะมาเลยไม่ต้องคิด
เปิดตัวไหม
คลาสนี้ไม่ต้องคิดเลยทำอะไรทำเลย
ไม่คิด
คิดเยอะ
พูดชื่อก่อนนะคะ เราก็เดินไปอะค่ะ
แล้วแต่ อ่ะอีกอันนึงเดี๋ยวขอบอกก่อนกติกาในห้องเราเนี่ยนะ เคยบอกเคยรู้บางคนเคยรู้ หนึ่งห้ามนั่งพิงกำแพง